ฮัลโหล สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องก้นลายTVนะครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอโปรแกรมที่ใช้ร่วมกับเกม Valorant นะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปชมโปรแกรมนะวันนี้มีน้องๆหลายคนคอมเมนต์มาว่า มีอะไรเกี่ยวกับ Facebook ไหม เพราะว่าบางคนติดต่อทาง Facebook ไง อยากให้แบบว่านำเสนอแบบว่า คอมเมนต์กันได้เนาะ พี่มีเพจหลักนะครับ เป็นก้นลายTVอยู่เป็นเพจนี้เลย สามารถเข้าไปกดติดตามแล้วก็ไปคอมเมนต์ในคลิปแต่ละคลิปได้นะ ตอนนี้มีคนติดตามไม่เยอะเท่าไหร่ อยากให้แบบเข้าไปตามเป็นคนแรกๆนะ เพราะว่าคนติดตามเยอะ พี่จะกำหนดไว้ว่ามีคนติดตามประมาณไหน พี่จะแจกของรางวัลนะครับ มีของรางวัล อยู่เกมหลักๆก็คือ ROV นะ แล้วก็น้องคนไหนที่ทั้งอยากคอมเมนต์ในทางที่ดีในทางที่ไม่ดีอยากคอมเมนต์ติชมอะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้ทั้ง YouTube ได้ทั้งเพจได้ทั้งเพจ Facebook เลยนะ สามารถคอมเมนต์ได้ว่าคลิปนี้พี่ควรปรับปรุงตรงไหน ควรแก้ไขตรงไหน พี่จะนำมาวิเคราะห์แล้วก็ปรับปรุงแก้ไขพัฒนาไปเรื่อยๆเพื่อให้น้องๆชอบเนาะ อย่างคอมเมนต์นี้เลยปั๊บพี่ชอบมากเลยเขาบอกว่าให้พี่แก้ไขปรับปรุงตรงนี้นะเสียงพี่ดูเนิบๆไปเนาะแต่ว่าพี่อยากจะบอกก่อนว่าพี่เป็นคนใต้อะถ้าพี่พูดเร็วอะมันจะฟังสำเนียงแบบทองแดงอะแล้วมันฟังไม่รู้เรื่องเว้ย <laughs> พี่ก็ต้องพยายามพูดกลางให้ชัดอะทุกวันนี้ <laughs> เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยดีกว่าเนาะโปรแกรมที่พี่จะแนะนำ ขอฝากเพจด้วยนะครับอ๋ออันนี้พี่เขียนผิดนะเพจพี่เป็นเขียนภาษาอังกฤษนะครับ GONLAITV ก็ไลน์ทีวีเนาะแต่ว่าทาง Facebook ของพี่ไม่ใช่อันเนี้ยทางเพจเป็นภาษาอังกฤษทาง YouTube เป็นภาษาไทยนะครับเป็นก็ไลน์ทีวีเลยเนาะ ก็ YouTube ก็เป็นหน้านี้เลยเนาะถ้าหน้าคนอื่นก็น่าจะช่องอื่น <laughs> เดี๋ยวไปชมโปรแกรมกันเลยดีกว่าครับไปเลย โอเคนะครับพี่ได้ทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ข้างล่างเลยเนาะมันชื่อว่าโปรแกรม Valorant Tracker ก่อนที่จะ กดดาวน์โหลดเรามารู้ก่อนดีกว่าว่ามันทำอะไรได้บ้างเนาะไอ้ Valorant Tracker มันเหมาะสำหรับผู้เล่นระดับ ตั้งแต่ระดับผู้เล่นมือใหม่ถึงระดับโปรเลยเนาะเพราะว่าใช้ในการฝึกฝนแล้วก็ใช้ในการพัฒนาตัวเองได้มันจะจัดอันดับเราแล้วก็วางสเต็ปว่าเราอ่ะอยู่ในระดับ Q Death อะไรเท่าไหร่ต่อสัปดาห์อะไรแบบนี้ครับเดี๋ยวอันเนี้ยพี่ดาวน์โหลดมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ พอดาวน์โหลดเสร็จเราก็แค่กดติดตั้งเนาะ โอเคกดใช่ไปเลย <coughs> โอเคนะครับ หลังจากเข้าหน้านี้เนาะถ้าเราสังเกตมันจะไม่มีภาษาไทยนะครับ ให้เรากดเป็นภาษาอังกฤษเป็นหลักเนาะเพราะมันจะแก้ไขอะไรง่ายสุดเลยแล้วก็ next ไอเนี่ยพี่จะอธิบายก่อนว่า create desktop shortcut เนี่ยก็คือ การที่เรารู้จักคำว่าไอคอนไหมไอคอนของโปรแกรมไอคอนของอะไรแบบเนี้ยมันจะเหมือน create shortcut ของ desktop ก็คือของไอเนี่ย Valorant Tracker ก็คือ ให้ shortcut หรือว่าไอคอนของไอเนี่ยไปอยู่ที่หน้าจอของเรา get ไหมไอเนี่ยพี่ปิดอยู่นะที่จริงโปรแกรมมีเต็มหน้าจอเลย ส่วนเนี่ย create desktop shortcut for Overwolf ก็คือโปรแกรม Overwolf อ่ะให้เราดาวน์โหลดมาไว้ที่หน้าจอเหมือนกัน get ไหม โอเคนะส่วนข้างบนจะเป็นจุดที่เราสามารถเปลี่ยนจุดวางได้นะครับ ว่าให้มันไปเซฟอยู่ที่จุดไหนของพี่เป็น นี่ไรจีแล้วก็ไว้หน้าจอนี้เลยนะครับ แล้วก็กด I have read accept ก็คือกดยินยอมนะครับ มันจะมีข้อกำหนดใครเข้าไปอ่านก็อ่านเนาะแต่มันเยอะ <laughs> พี่เคยเข้าไปอ่านแหละ แล้วก็ next เนาะแล้วก็รอมันสักครู่แป๊บเดียวแป๊บเดียวไม่นาน โอเคนะครับ พอเราดาวน์โหลดเสร็จมันจะเข้ามาในหน้านี้เนาะก่อนอื่น เมื่อกี้ฝากเพจไปแล้ว รอบนี้ขอฝากช่อง YouTube พี่ด้วยนะครับ พี่ชื่อพี่ปอนเนาะถ้าแบบอยากคอมเมนต์ก็พี่ปอนแก้ไขอย่างนี้นะ พี่ปอนปรับปรุงตรงนี้นะ สามารถบอกกล่าวกันได้ตลอดเลยนะครับ แล้วก็คำพูดจาหยาบคายอะไรพี่ต้องขอโทษเลยนะ บางสิ่งบางอย่างมันเป็นแค่การแสดงเนาะ โอเคเนาะครับ แล้วก็ที่สำคัญ ผู้ชมที่เข้ามาใหม่ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยก็ได้แต่ว่าที่สำคัญสุดที่พี่อยากได้ก็คือคอมเมนต์แล้วก็แนะนำพี่มาว่าพี่ต้องปรับปรุงตรงไหนไมค์พี่ช็อตนะอะไรแบบเนี้ยพี่ก็พยายามปรับปรุงอยู่เพราะว่า พี่เข้าใจว่าไมค์ช็อตเพราะว่าไมค์มันกาก <laughs> พี่ยังเก็บตังค์ซื้อไมค์ใหม่ไม่ได้เนาะแล้วก็อาจจะมีคนดูบางท่านบอกว่า พี่พูดจาหยาบคายไปนะครับพี่ต้องพูดแบบให้เพราะกว่านี้พูดให้แบบ ดูน่าสนใจพี่จะปรับปรุงเนาะทุกคำติชมไม่ว่าจะหยาบคายหรือว่าจะรุนแรงหรือว่าเซิร์ฟแบบว่า soft แบบว่าเบาๆอ่ะพี่รับฟังหมดเลยนะครับเอาเป็นว่าขอบคุณสำหรับ ผู้ติดตามที่มีตอนนี้154คนเนาะแล้วอนาคตเราจะเพิ่มเป็นหลักพันหลักหมื่นไปด้วยกันเนาะครับโอเคไหม โอเคพอเข้ามาหน้าจอนี้นะแล้วก็ let's go เลยไอเนี้ย skip tour ก็คือมันเหมือนจะแนะนำโปรแกรมอ่ะ กดข้ามไปก่อนเลยก็ได้โอเค อันนี้ skip อ่ะเราสังเกตเนาะว่ามันจะเป็นศูนย์ทุกอย่างเลยเห็นไหมไอเนี้ยไอไม่มีอะไรเด้งขึ้นให้เราเลยนะครับ คือสาเหตุที่มันยังไม่เด้งเนาะเพราะว่าเราเพิ่งดาวน์โหลดมา แล้วเกมเรายังไม่ได้เข้าเล่นเลย โดยฉะนั้นพอดาวน์โหลดเสร็จให้เราเปิดโปรแกรมเนี่ยตั้งไว้ มันกินแรมไม่เยอะนะครับ โปรแกรมนี้กินแรมไม่เยอะไม่ต้องซีเรียส แล้วก็ให้เข้าเกม Valorant ไปเล่น เดี๋ยวก็ไปรับชมในเกมกันเลยดีกว่าเนาะไป
Last player standing.
วางเลยวางเลยได้แล้ว ไม่มีใครแล้วกูอยู่อะ
โอเคนะครับทุกคนพอเราเข้ามาในเกมแล้วเนาะให้เรากดแท็บนะอันเนี้ยแท็บเหมือนเราดูสกอร์อะแต่ว่าพอเราเข้ามาในสกอร์เห็นไหมข้างล่างมันจะเขียนแท็บใหม่มาด้วยสำหรับ
เขาว่าอยู่ไหน
Valorant Tag อันเนี้ยมันจะแสดงสกอร์การตายหรือว่าสกอร์การ kill เนาะแต่ว่าพี่ตายเยอะไปหน่อยเกมนี้เล่นไม่ค่อยได้เลยโคตรกระตุกเลยแรมโน้ตบุ๊กไม่พอเนี่ย กูเก็บไว้แล้วจบ โอเคนะครับ จากที่เรากดปุ่มแท็บแล้วก็มันแสดงสกอร์การตายแล้วก็สกอร์ kill นะ เกมนี้มันไม่ได้วัดที่ kill นะ kill เยอะจะชนะ แค่แบบว่าเราวางระเบิดได้หรือว่าเรากู้ระเบิด ได้อะไรแบบเนี้ยตามแผนที่วางไว้อะ มันก็ชนะหรือว่าแพ้ได้เนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่พี่จะแนะนำไอ้โปรแกรมเนี้ยมันเป็นของ Overwolf ก็คือเป็นหน้ากากหมา ให้เรากด Ctrl บวกแท็บนะ เห็นไหมมันจะแสดงโปรแกรมขึ้นมาไอเนี้ยคือโปรแกรม Valorant Tracker ก็คือเราสามารถกดดูได้เลย แต่ว่าไอเนี้ยพี่ยังไม่ได้ เล่นเนาะเพิ่งเล่นเป็นตาแรกหลังจากที่ได้โหลดโปรแกรมมา มันยังไม่แสดงสกอร์เนาะ โอเคนะครับ หลังจากที่เมื่อกี้พี่ได้เล่นเกมเสร็จเนาะให้เรากดเข้ามาที่โปรแกรม Valorant Tracker เนาะมันเห็นไหมเมื่อกี้พี่เล่นเลน่าไปใช่ไหมเล่นแบบเล่นสดๆเลย ก็พี่ เอาเป็นว่าพี่จะอธิบายทีละอย่างเลย ก็คือ win เปอร์เซ็นต์เมื่อกี้พี่แพ้ <laughs> แพ้อย่างราบคาบด้วย แพ้แบบเราสามารถดูสกอร์ได้นะ อย่างแรก win เปอร์เซ็นต์ไม่มีเพราะว่าเราแพ้ win 0ก็คือนับตั้งแต่ตาแรกที่เราโหลดโปรแกรม Valorant Tracker มาแล้วก็เราเล่น เราไม่เคยชนะ ก็คือโหลดมาเมื่อกี้เล่นเมื่อกี้แพ้ก็คือ0 Kill Death Ratio ก็คืออัตราการ kill ต่ออัตราการตาย 0.47% เอาง่ายๆอ่ะ ถ้ามันมากกว่า 1 ก็คือ kill มากกว่า death มันจะดี แต่ว่าเนี่ยพี่ตายมากกว่าฆ่า มันเลย 0.47 ต่ำกว่า 1 ให้มันมากกว่า 1 1 ไว้ก่อนนะ ratio ของตัวเนี้ย แล้วก็ kill เมื่อกี้ฆ่าได้ 8 ตัวหลักๆ พี่แจกล้วนๆเลยน้องเอ้ย แล้วก็ต่อไปจะเป็น kill ต่อแมตช์ก็คือใน 13 รอบเมื่อกี้ที่เราเล่นไปเขานับเป็น 1 แมตช์เนาะ ก็คือฆ่าได้ 8 ตัวต่อ 1 แมตช์ แล้วก็ kill ต่อราวก็คือมีทั้งหมด 13 รอบใช่ไหมใน 1 แมตช์ ก็คือมันจะนับว่า kill ต่อ 1 รอบเนี่ย เราได้กี่เปอร์เซ็นต์ อัตราของพี่คือ 0.4 ก็คือเจอน้อยมากกว่าจะได้ฆ่า get ไหม <coughs> แล้วก็อันนี้ attack ก็คือเราโจมตีเนี่ย เห็นไหมเราตายพี่ตายมากกว่าโจมตีอีก แล้วก็ defense มันจะบอกทั้งฝ่าย attack แล้วก็ฝ่าย defense นะไอเนี่ย defense เห็นไหม defense พี่ฆ่าได้น้อยแต่ว่า attack อะ พี่โจมตีอะพี่ฆ่าได้เยอะกว่า get ไหมแล้วก็ damage ต่อราวก็คือ เขาเรียกว่าอะไรวะ damage ชนะ ความรุนแรงใช่ไหม อัตรายิงความรุนแรง 124 ก็คือยิ่งเราโจมตีเยอะ ยิ่งโจมตีแรงก็ยิ่งมากแค่นั้นแหละ อันนี้ก็เหมือนเดิม ต่อไป match history ก็คือประวัติการเล่นต่อแมตช์เมื่อกี้เล่นเมื่อกี้เลยก็คือ6ต่อ 13 แล้วก็อันนี้ได้อธิบายไปแล้วเนาะ assist ก็คือการที่เราไป ยิงแต่ว่าเรายิงมันไม่ตายแล้วเพื่อนไปยิงให้ get ไหม assist ก็คือเหมือน
ช่วยค่ะ
เออ แบบนั้นแหละ <laughs> แล้วก็ต่อไปเป็น performance ก็คือประสิทธิภาพของเกมนะ ตัวนี้เราจะต้องมันจะมีข้อกำหนดนะครับว่า data will update เห็นไหม มันจะอัปเดตภายหลังการเล่นของเรา แต่มันจะไม่อัปเดตขณะที่เราเล่นอยู่ ก็คือให้เราเล่นไปสักพักหนึ่งก่อนเนาะ แล้วมันจะอัปเดตภายหลัง แล้วก็อันนี้ Live Match ก็คือ พูดง่ายๆ ระหว่างการเล่นของเราอะเราสามารถชมในตอนนี้แบบสดๆได้ แต่ว่าเราจะต้องเปิดโปรแกรมนี้ไว้ด้วยนะครับ get ไหม แล้วก็ guide guide ก็คือแนะนำสมมุติเราอยากเล่นตัวนี้ ไอตัวอะไรวะเขาเรียกว่าอะไร Sova เราอาจจะมาดูคลิปของคนอื่นก็ได้ว่าเออ recon bolt ของ C long เนี่ยก็คือ C ยาวอ่ะเขายิงยังไงก็กดเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็ไปดูเห็นไหม อ่ะแล้วก็นี่คือการเช็ค map ของ Sova ของ C long เนาะ โอเคเห็นไหมเนี่ยคือเพื่อนในเกมมันจะสอนไว้แล้ว มันจะมีเทคนิคเยอะมากที่สอนไว้นะครับ ไม่ใช่เฉพาะใน YouTube แต่ว่า Sova ด่าน Haven ไฟบุกพี่ได้ทำคลิปไว้แล้วนะ เดี๋ยวแสดงตัว i ด้านมุมขวาบนนะครับ อันนี้เห็นไหมไม่ได้มีแค่ Sova มีทั้งตัว Brimstone Bottom Mid ก็คือการยิงไฟเนี่ย ยิงไอ้ลูกไฟอ่ะ มันสามารถแก้ทางคนฝ่ายกู้ได้นะ เห็นไหมมันมีไกด์แนะนำเยอะแยะเลย Insight เรามาดาวน์โหลดแป๊บนะครับ เห็นไหมมันจะแสดงสกอร์การเล่นตัวละคร แล้วก็ไม่ต้องถามนะ เป็นสกอร์การเล่นตัวละครของใคร ของ ทีมเราอะพูดง่ายๆว่าของทีมเราที่เราได้เจอที่เราได้เล่น get ไหม มันจะแสดงสกอร์ว่า เรา เล่นตัวนี้ทีมเราเล่นตัวนี้อะสกอร์มันกี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์ get ไหมแล้วก็ตัวนี้ map ก็คือ map อัตราการชนะต่อ map get ปะ ง่ายๆ แล้วก็ Database ก็คือข้อมูลพื้นฐานของตัวละครแต่ละตัว เราสมมุติอ่ะเข้าไปดูใน Breach ก็ได้อ่ะกดเข้าไป เห็นไหมมันจะบอกว่า Breach อ่ะ skill 1 skill 2 skill 3 skill แบบกด C กด Q อะไรแบบเนี้ยมันใช้ทำอะไรมี cooldown กี่วิและอัตราการใช้งานของมันอ่ะมีเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่ get ไหม กูพูดเป็นแต่ get ไหม get ไหม
ตอนปิดไมค์กับ
get ไหม โอเคนะครับ ไอตัวนี้เดี๋ยวพี่ขอย้อนกลับมาที่ performance นะ performance ไอ้นี่มันจะไม่แสดงนะ มันจะต้องเล่นถ้าพี่จำไม่ผิดก็คือเล่นทั้งหมด 3 ครั้ง มันแอปเนี่ยแอปโปรแกรมเนี่ยมันถึงจะแสดงนะครับ มันจะแสดงเป็นกราฟเนาะ มันจะมี 3 กราฟหลักๆ ก็คือ kill แล้วก็ death แล้วก็สุดท้ายก็คือ assist ให้กราฟของ kill หรือว่าถ้าพี่จำไม่ผิดสีเขียวๆมั้งอยู่บนสุด แล้วก็กราฟตัวกลางให้เป็น assist กราฟล่างสุดจะเป็น death เราจะอยู่ในระดับโปรเนาะ เกมไอโปรแกรมเนี่ยมันใช้สำหรับพวกโปรเพลเยอร์แล้วก็ผู้เล่นมือใหม่ ที่ใช้ในการวิเคราะห์ตัวเอง พวกคนมันจะมีแน่นอนคนที่สงสัยว่า เอ้ย พี่เขาใช้โปรแกรมอะไรในการอธิบายกันนะว่าทำไมคนนี้เก่งคนนี้ไม่เก่ง โปรแกรมนี้ใช้อธิบายเกม Valorant ได้อย่างดีเลยนะครับ อันนี้ live match เราต้องรอเนาะมันจะดูการไลฟ์ของเพื่อนในทีมเนาะ โอเค วันนี้พี่ก็ขอมาแนะนำโปรแกรมคร่าวๆเพียงแค่นี้เนาะพี่เองก็ไม่ได้เล่นเก่งอะไรเลย แต่ว่าช่องพี่อ่ะสิ่งที่พี่อยากจะทำที่สุดก็คือไม่ได้โชว์ว่าตัวเองเก่ง แต่อยากโชว์ว่าตัวเองอ่ะ คิดคอนเทนต์สนุกสนุก get ไหม น้องๆ คนไหนอยากให้พี่ทำคอนเทนต์อะไรสนุกสนุกสามารถคอมเมนต์มาได้เลยเนาะไม่ต้องเกรงใจ สามารถคอมเมนต์สามารถติชมได้เลยไม่ว่าจะหยาบคายหรือว่าไม่หยาบคายยังไงพี่ยินดีรับฟังทั้งหมดเลยครับ เพราะว่าถือว่าเป็นเพื่อนเป็นพี่น้องเป็นญาติสนิทกันเนาะเพราะว่าพี่มาทำ YouTube เนาะอยากให้คนคอมเมนต์แบบหาแนวทางให้สนุกสนุกอยู่แล้วแหละ โอเคไหม วันนี้ก็ขอจบไปแต่เพียงเท่านี้เนาะสามารถดาวน์โหลดโปรแกรมนี้มาได้นะพี่ทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างแหละ คลิปนี้อาจจะยาวหน่อย แต่ก็ขอให้สนุกในการเล่นเกมนะครับ ที่สำคัญนี่เปิดเทอมแล้วอย่าลืมตั้งใจเรียนกันด้วยเนาะอย่าเล่นแต่เกมวางเวลาตั้งเวลา การเล่นเกมต่อวันไว้ให้เรียบร้อยนะครับ วันนี้พี่ก็ขอ ลาไปก่อนเนาะบ๊ายบาย จุ๊บๆคำพูดคำจาที่หยาบคายก็ขออภัยไว้นะ แค่นี้ก่อนเนาะบ๊ายบายครับ อย่าลืมกด subscribe แล้วก็คอมเมนต์พี่ไว้ด้วยเนาะขอบคุณนะ